ถ้าเป็น partner คือยังไงก็ได้เหรอไม่ได้ถ้าเป็น partner ยังไงก็ไม่ใช่คือถ้ามีชุด Twitch อยู่ใน ID อยู่แล้วอะแล้วเป็น partner อะได้เลย เออใช่ได้เลย แต่ว่า ถ้าไม่ใช่อ่ะต้องขอ ต้องขอแล้วดูว่าจะได้ไหมอย่างพี่อ่ะพี่ขอ คือพี่มีชุด Twitch อยู่แล้วเข้าใจปะเพราะว่าทีมงาน Twitch ขอโค้ดมาให้พี่โค้ดเมื่อก่อนที่ไม่ใช่โค้ดตอนเนี้ย เข้าใจปะ แต่ว่าถ้าไม่มีชุด Twitch อ่ะอยู่แล้วใน ID อ่ะมันจะไม่ได้ต้องไปขอเขา get ไหม เอาง่ายๆคือใครที่มีชุด Twitch ใน ID ตอนเนี้ยเราไม่ได้เป็น partner คือแม่งแปะไม่ใช่ละหนึ่งอ่ะไม่ใช่ละแน่ๆคือ ไม่คือไม่ใช่อ่ะเพราะว่าบางคนแม่งเอาแม่ง hack ชุด Twitch มาอย่างเงี้ยมันโดนแบนนะเว้ย ก็นั่นแหละที่คุยกันอะที่เรารู้กันว่าใครโดนแบนไปอ่ะเพราะว่าไปซื้อโค้ด Twitch มาใส่อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดได้มาโดยไม่ชอบทำอ่ะ โดนแบนในสัตว์ แล้วโดดลงมาแม่งเลยไงแค่นั้น เล่นของ คนเล่นของ คนเล่นของอย่างนั้นหรืออย่างนั้นหรืออย่างนั้นหรือเอ้ยผมต้องส่งกงนี่มาผมลืม แขวนมาก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร เขาไม่แกะโทเทมจริงๆด้วยครับ เพราะว่าเขาแข่งเครื่องยับ เอ็ดแน่พวกมึงของจริงไงสัตว์ พวกมึงสุดว่ะไอ้เหี้ยกูชอบว่ะ นานๆทีเห็นที่เล่นตัวนี้มันมี quest ครับ มันมี quest ครับนันดาลินที่ได้เล่น no สน no care ฮะ ปั่นยับไม่สนลูกใครไอยอนมึงดูไว้ ปั่นยับไม่สนลูกใคร โอ้มันแก่นี่ไปแล้วเหรอใช่ปะวะ มันแก่อะไรผมไปวะ ใช่กลืนกินปะวะ จะบอกนะว่ากลืนกินผมไปแล้ว เรียบร้อยจริงๆเอ้ยยังไม่ไป เป็น เอ้าไม่มีสปินในเฮียกูก็เดินดักซะแม่งเอ้ย เสี่ยวแดกเลยกูช็อตนี้ เรียบร้อย ผมส่งโกงนะคนเนี้ยผมไม่ได้สนใจเรื่องไอ้นี่เท่าไหร่ผมจะทำ quest สรุปคือคนที่มีต้องเป็น partner ส่วนคนที่เป็น partner ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนต้องมารอดูได้ไหม ไม่ถ้าไม่ใช่ partner อาจจะได้ก็ได้แต่ว่ากูยังไม่เคยเห็นคนไทยได้ แต่คนที่เป็นต่างประเทศส่วนใหญ่ก็เป็น partner นะที่กูเห็นนะ ส่วนใหญ่จะมีติ๊กถูกอ่ะ ใช่ คือมันจะสุ่มให้เว้ยว่ามันจะให้ใครเข้าใจปะมันไม่ได้ว่าให้ทุกคนน่ะ เออ แบบนี้หาโทเทมอย่างยาก เออ แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีคนที่ไม่ใช่ partner แล้วได้ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะไอแว่นอ่ะมันดูคนที่ มันไม่ค่อยมาดูคนไทยไงกูยังไม่เคยเห็นคนไทยคนไหนได้เลยอ่ะที่ไม่ใช่กูพี่เอกอลิสหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็น partner ที่เป็นคนดูช่องแบบ มีแบบมีชื่อเสียงหน่อยอ่ะเข้าใจปะช่องธรรมดาไม่เคยเห็นใครได้เลย ใช่ถ้าเกิดไม่มีชุด Twitch อยู่ในตัวเลยนะไม่มีชุดเมกกับดาไว้อะเข้าใจปะ เรียบร้อยมึงช่วย 3นี่ไงผมบอกแล้วเซตใหม่เซตนี้ได้ใช้ช่วย เอาไอ้เหี้ยแม่งปล่อยนั่นตายเลยมึงเกินไปไหมเนี่ยฮัลโหล เอา ไม่เป็นไรครับทำ quest ก็ได้เห็นปะจริงๆควรจะได้ใช้เนี่ย สับแม่งแค่นั้น เอาผมต้องส่งกง2ทีไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยบ้าแม่งปั่นเครื่องยับ สุดท้ายเป็นไงครับ ลืมแก่โทเทมป่ะเซอร์แพดเนี้ยมันไม่สนใจโทเทมครับผมว่าใช้ perk เซตโทเทมมันน่าสนใจนะเพราะว่าเซอร์แพดเนี้ยเขาไม่ค่อยสนใจโทเทมเท่าไหร่ พี่รีเป็นออลินผมปะเนี่ยแล้วมึงไม่เตือนล่ะชิบหายมึงเตือนดิ คนดู200กว่าคนกูจะไปจำได้ทุกคนไหมล่ะกูคุยกับทุกคนเลยนะ อันนี้ อ้าว อันนั้นยังไม่ใช่ แกะสองแกะสองพี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องแกะสองแล้วเหรอแกะสองเลยใช่เป้าแกะสองเลยใช่เป้าพี่เห็นไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนหรอกน้อง ไม่เนียนไม่เนียน ไม่ได้ใช้หรอกไลท์อ่ะ หวีกับหมวกใช่ใช่หวีกับหมวก คืออย่างนี้ ไอชุด Twitch เนี่ย อธิบายยังไงดี คือ มันจะต้อง คือมันจะสุ่มให้กับสตรีมเมอร์ที่ตั้งแฮชแท็กว่า Church my Survivor ส่งกงไม่ได้แล้วครับมันส่งไม่ได้แล้วมันขั้นสุดท้ายแล้วผมถ้าเกิดมันติดไอ้แง่งๆผมก็มันผมฆ่ามันเลยอยู่ดีคือ อย่างนี้ยอนคือมันบอกว่ามันจะสุ่มให้กับคนที่เป็นสตรีมเมอร์ที่ตั้งที่ stream เกมนี้แล้วก็ตั้งแฮชแท็กว่า Church my Survivor เข้าใจปะ มันบอกว่ามันจะมีทีมงานมันแบบ เข้ามาดูแฮชแท็กนี้ใน Twitch ใครที่ stream แล้วใช้แฮชแท็กนี้ก็แบบอาจ จะมีการสุ่มได้รับรางวัลนี้เข้าใจปะแต่ว่าคือประเด็นไอ้เหี้ยเนี้ย คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนไทยอ่ะ ที่ stream อ่ะ มันไม่ได้พูดอังกฤษไงเข้าใจปะทีนี้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคนต่างประเทศอ่ะสมมติกูเป็นเจ้าของเกมอย่างเงี้ยกูจะเลือกเข้าไปดูช่องอ่ะไอ้เหี้ยกูก็คงไม่ไปดูแบบว่าอีลงอีรักอิหร่านอียิปต์หรือปากีสถานหรืออะไรพวกนี้หรอกภาษาอาหรับิกเหี้ยอะไรสเปนอะไรเงี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องกูก็ไม่ไปดูหรอกกูก็มาดูกูก็ดูภาษาบ้านกูไงเข้าใจไหมมันก็คงไม่เข้ามาดูภาษาไทยหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยกูเลยยังไม่เคยเห็นว่ามีใครได้ชุด Twitch ที่ไม่ใช่กู พี่เอกไม่ได้สตรีมเมอร์ดังๆอ่ะเข้าใจปะเพราะว่าไปดูได้เมื่อตอนช่วงที่ชุด Twitch มาใหม่ๆอ่ะคน stream เพียบตั้งแฮชแท็ก Church My Survivor เพียบกูว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่มาอ่ะลองดูว่ามีอยู่ไหม มีไหม มีคนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนตั้งละอ่ะเนี่ยมีคนตั้งอยู่เหมือนกันครับ hashtag Church My Survivor เนี่ยใน Twitch เนี่ย เพราะว่าเขาก็น่าจะอยากได้ชุด Twitch เข้าใจปะแต่ยังไม่เคยเห็นใครได้ เลย เข้าใจป่ะเลยยังไม่เคยเห็นใครได้เลยเนี่ยเห็นป่ะมันก็ยังมีคนตั้งอยู่ ยังมีคนตั้งอยู่ #ChurchMySurvivor เห็นป่ะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นใครได้เลยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นการที่จะได้ชุด Twitch ตอนนี้คือคิดว่าถ้าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอ่ะ คือต่อให้พูดภาษาอังกฤษแม่งก็ยากคนต่างประเทศแม่งมีกี่ช่องเชียวที่ได้ชุดเนี้ยชุด Twitch อ่ะ